ตรงรองเท้าเนี่ยมันเมาอะไรวะน่ะ
เชี่ย
ใครตีนปะ
นี่
ตีถูกมันเหรอ
นะครับก็
แล้วทำไมมันเชื่องอย่างนั้นน่ะ
เอาตีกันซะ
เชี่ย นี่ครับมีหนูในห้องนะครับตอนนี้ สถานการณ์ค่อนข้าง น่ากลัวมากครับ
เราโยนทิ้งหน้าต่างกับจับ
ครับเราจะเปิดหน้าต่างออกหน้าต่างนะครับ
ใช่ไหม ใช่ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนี่ครับ เราจะไม่ฆ่านะครับเพราะว่าเราจะ ออกไปนะครับ
มันแสดงว่ามันโดนตีแน่เลยเนี่ย
มีใครตีซะอีกล่ะออกไปครับไม่ฆ่านะครับเราจะกัดออก
ไม่มันออกมาจากไหนเมื่อกี้